รู้สึกยังไงถึงอะไร ที่ได้เหรอก็ตื่นเต้นครับก็
ที่ได้ใช่
ไม่คิดว่าจะได้วันนี้มาวันที่สองด้วยเมื่อวานมาแล้วแบบว่าแป้ว
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าเอ้ยมาใหม่วันนี้ลองดูอะไรเงี้ยก็เลยไม่คิดว่ากรรมการจะใจดีเท่าผม
อ๋อ
ปูน ปรัชญ์ รัตตัญญู
เชื่อในตัวฉันขอให้มั่นใจ ฉันจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง
ถึงแฟนคลับหน่อย เออแฟนคลับฝากเลย
ครับอะไรนะ
ฝากถึงแฟนคลับหน่อย
ฝากอะไรถึง
แฟนคลับ
แฟนคลับ มีแฟนคลับแล้วเหรอ
มีแล้วเปิดบ้านรอแล้ว
ครับผมก็
เออเปิดบ้านรอแล้ว เปิดบ้านรอ
ก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็ จะทำให้ดีที่สุดแล้วกันก็มีแฟนคลับแล้วจริงๆนะ ครับ อ๋อคุณร้องคุณร้องหลายเพลงมากเลยนะ ของสครับได้ ของฉันตายอะไรอย่างเงี้ย ได้ ได้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันเนาะไปละ บาย ต่อครับ แล้วนะ